กับสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับ กับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เอส ยู วี นะครับผมขนาดใหญ่นะครับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในราคาคุ้มค่านะครับ กับคันนี้นะครับ เจ้า Chevrolet Captiva นะครับ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมเครื่องเบนซินนะครับ ตัว LTZ นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ คันนี้ออปชั่นล้นๆเลยนะครับผม ปี สองพันแปด นะครับ มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับ ราคาครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ราคาสุดคุ้มครับ มาแนะนำกันเลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟซ้ายขวานะครับ ยังสวยๆใสๆนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ Chevrolet ขนาดใหญ่นะครับผม กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟลูกแก้วแล้วนะครับผม เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ อันนี้กุญแจนะครับ เป็นไฟเปิดปิดระบบออโต้ด้วยนะครับผม ลูกแก้วเนี่ยครับ อ่ามันสามารถปรับนะครับ ระยะใกล้และระยะไกลได้นะครับผม เป็นออปชันอีกตัวที่น่าสนใจมากนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ไล่ลงมาฝั่งนี้นะครับผม สีสันสวยงามครับ ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ยางยังดีสี่เส้นนะครับผม ด้านข้างก็มีรูระบายอากาศนะครับ ดูเท่สปอร์ตมากครับ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วตรงนี้ก็ลากยาวเป็นโครเมียมไปเลยนะครับ สวยสวยสวยใสๆนะครับ ดูหรูหรามากขึ้นเลยครับ แล้วก็มีแหลกหลังคานะครับ มาแหลกมีแหลกหลังคามาให้นะครับ อเนกประสงค์มากนะครับผม อันนี้พักเท้านะครับ คนแก่นะครับ เหยียบขึ้นได้สบายเลยครับ ล้อด้านหลังนะครับ ยางยังดีสี่เส้น ล้อด้านหลังเป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับผม เป็นระบบเบรก ABS นะครับ ถัดลงมาด้านหลังครับ ไฟซ้ายขวานะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ขับสี่นะครับผม ตัวนี้ก็บ่งบอกเป็น Captiva LTZ นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับผม ท่อคู่นะครับ ออกจริงนะครับ อันนี้ออกจริงครับผม สวยงามครับ มาในกันชนมาพร้อมกับไฟทับทิมนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าครับผม รถเจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้าได้ไปนี่ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ มีแอร์ตอนตอนหลังนะครับผม มันจะออกมืดๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มมืดเร็วหน่อยครับผม ก็ลูกค้าเก่าปูเป็นพรมกระดุมแบบนี้นะครับ ก็เจ็ดที่นั่งก็สามารถพับดึงออกมางี้ได้เลยครับผม ตัวนี้ก็ดึงออกมาได้นะครับพอดีผมพับไว้นะครับ เราพับเบาะเนี่ย ใส่สัมภาระได้อีกจุกใจเลยครับลูกค้า มาดูภายในกันครับ ภายในมากับเบาะดำนะครับผม ลายคาดข้างประตูนี่ยังสวยๆ ใสๆอยู่เลยครับลูกค้า แต่ถามว่ามีริ้วรอยบ้างไหม มันก็ต้องมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมแผงประตูมือจงมือจับเนี่ยครับ เรียบร้อยมากเลยครับลูกค้า เบาะยังแน่นๆ ฟูๆเลยนะครับ สวยงามครับภายในครับ มีเท้าแขนให้ด้วยนะครับ ลูกค้า สวยครับ สวยเลยครับ ด้านหลังนะครับ กว้างมากครับลูกค้า ผมนี่อ่าตัวเตี้ยนะครับ แต่ก็อ่าขาไม่ติดครับ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ขาก็ไม่ติดนะครับ ยังเหลือเล็กรูมอีกพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังครับ มีเก๊ะเก็บของกระจุกกระจิกนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำครับ เท่มากครับลูกค้าปึ๊บมาทำมาได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ ท้องฟ้ากำลังจะมืด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกแป๊บนะครับ มันมืดเหลือเกิน ด้านหน้ามาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ airbag คู่นะครับผม ตัวนี้ดูครับลายครับ ยังสวยๆเลยนะครับ สวยมากเลยครับลูกค้า ค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวย เบาะยังแน่นๆฟูๆนะครับ มาพร้อมกับเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่นะครับ บุ๊กก็ยังมีอยู่นะครับผม ตัวนี้ได้เป็น airbag คู่แล้วนะครับผม ซ้ายขวานะครับผม ที่บังแดดมีกระจกให้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นควบคุมวิทยุนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแอร์หลังนะครับ เราสามารถเปิดปิดสั่งงานจากทางนี้ได้นะครับ ไมล์นะครับ ไมล์ ไมล์หนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันกว่ากิโลนะครับผม ด้านนี้นะครับลูกค้าก็จะเป็นควบคุมกระจกทั้งหมดนะครับ แล้วตัวนี้ครับ สามารถปรับหน้าจอได้นะครับ เข้มอ่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวงนอกเนี่ยมันจะเป็นหมุนไฟนะครับ หมุนหมุนไฟหน้าให้ปรับสูงต่ำได้นะครับ ระยะใกล้และระยะไกลนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นที่เสียบการ์ดนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของกระจุกกระจิกหนึ่งช่องนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สามารถลากเป็น manual ได้นะครับผม แอร์เย็นครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองช่องขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ที่พักแขนขนาดใหญ่นะครับ สวยงามครับลูกค้า ผมบอกเลย ได้ไปนี่คุ้มมากครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับผม เป็นตัวท็อปแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นแบบระบบโช้คนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับผม ห้องเครื่องยังเดิมๆนะครับ เลเบลนะครับ ที่คานหน้ายังอยู่ครบนะครับผม ซอกยังเดิมๆครับ แผงกันความร้อนบุความร้อนทุกอย่างยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆมากครับผมให้ดูภายในกันสักอีกรอบนะครับ คุ้มนะครับ ลูกค้าคันนี้ได้ไปนะครับผม อเนกประสงค์มากนะครับ ก็ มาสรุปกันเลยนะครับกับคันนี้ กับเจ้า Chevrolet Captiva นะครับผม เครื่อง สองจุดสี่ ซีซี นะครับเครื่องดีไม่เคยติดแก๊สแก๊สนะครับผมเครื่องเกียร์ดีนะครับผมช่วงล่างดีนะครับแอร์เย็นนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ระบบไฟหน้าเปิด ปิดอัตโนมัตินะครับใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผม ไฟหน้าสามารถปรับระดับได้นะครับ ยางยังดีสี่เส้นมาพร้อมกับสีขาวยอดนิยมนะครับผมกับราคา หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้ปี สองพันแปด นะครับผม รถสวยๆเลยครับลูกค้า ชาญณรงค์รถบ้านนะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับโทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม เบอร์นี้นะครับลูกค้า ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผมหรือ ไอ ดี ไลน์ ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า ครับ เมมแล้วทักมาคุยได้นะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงที่นะครับผม คิดตามระยะ ทางนะครับผมใกล้ไกลว่ากันไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Chevrolet Captiva นะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ